เขาเรียกว่าสักครั้งในชีวิตลอง
เติมแล้วเราก็ลุยกันต่อ เฮ้ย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  ดีไม่ตกนู่นในจุดชมวิวทะเลหมอกกอเซโล4 กิโลยาเติม อุ้ย กระทาขึ้นมาเลย โอเคสวยจัดเพื่อนๆ คุ้มค่าฮะคุ้มค่าการเดินทางมาครั้งนี้โคตรสวยฮะทุกคน ทะเลหมอกที่แบบว่า ผมเคยเห็นแบบว่าเต็มตาก็ที่นี่แหละครับ
ทางสบายสบาย
ตรงไปเลยครับตรงไปเลย ระวังพ่อ
สวัสดีเช้าวันที่ 4 ของการเดินทางครับเพื่อนๆ Good morning ที่แก่งก็อุ๊ย คือหมอกมันฟุ้งเต็มหมดเลยเนาะ
หมอกไม่หน่อยนะมีหมอกไม่หน่อยนะ
เองทำอะไรครับเช้านี้
อยู่ไม่ได้แล้ว
ดิฟรถเหรอ
กาแฟ
อ๋อ โอเคเช้านี้เดี๋ยวกินกาแฟก่อนฮะ กี่องศาครับพี่คอนเช้านี้
น่าจะอยู่ประมาณไม่เอ้ยเมื่อคืนดูมันต่ำสุด15นะมันต่ำสุด15เลยนะ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก18 19ได้ป่ะ
อ๋อเอาดิ กินกาแฟก่อนกินกาแฟก่อนทุกคนเช้านี้ไปเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อสวัสดีครับบังยามเช้า วันที่ 4ของการเดินทาง
เสียงเป็นไรครับ
เสียงอยากจะเป็น เคยดูหนังสมัยก่อนวะเสียงพระเอกสมัยก่อนอะ เสียงเป็นอย่างกูนี่แหละ เฮ้ยทำไมหมอกมันลงอย่างนี้วะเช้าเนี้ย แล้วเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ หมอกมันอยู่ตรงน้ำอ่ะผิวน้ำอ่ะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำท่า
ถึงมันผิวน้ำไงคือผิวน้ำ ไม่ใช่
ก็อุยอุยบนผิว
อ๋ออุยอุยคือหมอก
ใช่
อุยอุย
ขาวโบ๊ะเลย
โบ๊ะเลยนะอยู่ตรงนู้นอ่ะ อยู่โดน
ตรงนี้จะเป็นเขา
ใช่ขาวหมดเลยตอนที่เรามาเมื่อเย็นน่ะ เฮ้ย ไม่หนาวเฉยๆแต่อยากจะทำเสียงเหมือนพันธมิตรไง นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ แก่งก้อนะดูดิ ไกลๆตรงนั้นหมอกมันไหลลินอยู่ตาม ผิวน้ำครับทุกคนสวยงาม ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทุกคนสามารถแบบว่า ลง เรือข้ามไปเที่ยวในแพอะไรเงี้ย เนี่ยรถที่เขามาจอดกันตรงนี้คือแบบเขาไปนอนแพกันนะ น่าจะมีการท่องเที่ยวในแพด้วยเพราะเมื่อคืนได้ยินเสียงเหมือน มีคนร้องคาราโอเกะเอ้ยโอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยลองเก็บข้าวเก็บของกันแล้วเสียง
อ้าวทำไมเราพร้อมอ่ะ
อ้าวก็พร้อมแล้วอ่ะ ยูนิฟอร์มชุดนอนก็ชุดนี้เลยครับตื่นมาก็อย่างนี้เลยครับโอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อนแกล้งครับ
ย เต็นท์มันยาวไปหน่อยวะ
เพื่อนแกล้ง
วาดโดนหัวไปแล้ว
ไอ้คอนมึงทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ
ฮะ
ทำแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ
ทำไมทำไม่ถูกอ่ะ ถูกดิโดถูกดิโดนหัวเมื่อกี้ทำไมไม่ถูกอ่ะถูกหัว
อ๋อแม่ มึงรีบเก็บของเลย
ทำไมอ่ะ
กูหิวข้าว
เหี้ยนอนก็นอนนะกู ไอ้เวน
ไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะอำลาแก่งก้อแล้ว ที่นี่โอ้โห ตอนเช้าก็ดีเหมือนกันนะไม่คิดว่าจะ
ก็อะไรก็อะไรอ่ะ
ก็มันยังรักเธอสุดหัวใจ
บอกใครวะ
มึงอะบอกใคร
กูไม่ได้ร้องมึงร้องไง
มึงไม่ต้องมึงส่งมา
ก็นะก็นะก็นะ
ถ้าเขาดูอยู่มีอะไรจะบอกถึงเขาไหม
คิดถึงไหม คิดถึงไหม คิดถึงไหม
อ๋อคิดถึงเขา
คิดถึงวิทยา
แน่ ไปเดินทางจุดหมายของเราวันนี้คือ ช่องเย็นประมาณ300 กิโลห่างจากตรงนี้นะครับผมแก่งก็
เบาๆ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง
ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อน
โอ้โห ทุกคนครับผมตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากในแก่งก้อแล้วครับผมผ่านหมู่บ้านแก่งก้อออกมาแล้วนะครับผมโอ้โหตรงนี้ดูครับผมหมอกเต็มเลยครับผมเช้านี้อยู่ที่9 โมงแล้วครับผมอากาศสดชื่นฮะเช้านี้ภาคเหนือนี่คือมนต์เสน่ห์ของภาคเหนือนะ อากาศเย็นสดชื่นขับรถสบายดูดิมองไม่เห็นทางเลยทุกคน มืดตึบขาวว่องขาวว่องอย่างนี้เขาเรียกว่าขาวว่องฮะมองไม่เห็นเลยเพื่อนๆ ไอ้น้ำเริ่มจับตัวตรงชิวแล้วฮะแต่ชิวสกปรกไปนิดนึง <laughs> ลุยกอเซโลสนักดูเด็ถ้าตรงนี้นะมีพื้นที่สูงๆนะ มองลงมาจากที่สูงตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนเป็นทะเลหมอกได้เลยนะ มันขาวหมดเลยดูเด็เพื่อนๆบ๊ายบายอุทยานแห่งชาติแม่ปิงถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาอีกครับทุกคน
ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับไปแล้วครับไปฮะเราจะมุ่งหน้าไปหาข้าวกินก่อนเช้านี้เติมพลังก่อนที่เราจะเดินทางกันยาวๆฮะ
ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข1087นะครับทุกคน เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่อำเภอลี้นะครับผม อุทยานแห่งชาติแม่ปิงอยู่ห่างจากอำเภอลี้ประมาณสัก15 กิโลเมตรนะเพื่อนๆโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราน่าจะถึงลี้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องหาร้านข้าวหาปั๊มดูว่าจะมีไหม แต่ร้านข้าวมีแน่นอนนี่
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนฮะทุกคนนี่2 ปีแล้วเคยมานั่งกินอยู่ นี่ครับทุกคนตอนนี้ก็คือร้านข้าวข้างทางที่อยู่เส้น ลี้ไปเถินนะครับผมที่ออกจากอุทยานชาติแม่ปิงจะเจอแยกนิดนึงร้านนี้กูเคยมากินแล้วเว้ย เด็ดอยู่สั่งอะไรไปกินนะ
เด็ดอะไร
สั่งอะไรไปกิน
กะเพราเนื้อ กับเกาเหลาเนื้อ
อ๋อสายเนื้อ
สายเนื้อ
วาซัน
เอาไม่ออก
กินข้าวดีกว่านี่ได้กินกะเพราเนื้อสมใจแล้ว ตรงนี้ทีเด็ดเลยนะครับร้านนี้ข้าวนุ่ม เนื้ออร่อย
อันโกโก้
เบิ้ลครับ กะเพราเนื้อกับราดหน้า
ชอบเล่นเครื่องเหรอ
ร้านนี้แนะนำอร่อยมาก
จะมีกล้วยฟรี
ถูกปากเลย ถ้าไม่ถูกปากก็จะกินไม่ได้ใช่ไหม อาหารมันต้องถูกปากก่อน
ถ้าไม่ถูกปากมันจะโดนจมูก
มันได้มีแต่อาหารนะที่ถูกปากได้
อะไร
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 ไปกูยังไง
มาเหนือนะ ก้อยขม
ก้อยขม
มันมาไม่ถึงนะถ้าไม่ได้กินนะ
เป็นไง
ตายวะผมตายไม่เอาเรื่อง
ลาบควายที่เชียงรายได้ไหม
เอาอันนี้เด็ดกว่าวะ
เด็ดกว่านะ
เด็ดกว่า
ขมหวาน
ผมนะปิดเหรอ
ไม่เบื่อหรอกไม่ขม เป็นคนตันจะหวาน
นี่ฮะอิ่มแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนฮะหาปั๊มก่อนฮะเราได้ปั๊มอะไรเนี่ยคอสโมเรียบร้อยฮะน้ำมันพร้อมรถพร้อมแล้ว เราก็ลุยกันต่อครับผม ลุยไปตรงถนนหมายเลข106นะครับผม ยิงตรงไปฮะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นลี้ไปเถินนะครับผมจากลี้ไปเถิน อยู่ห่างกันประมาณ45 กิโลนะครับเพื่อนๆเส้นทางตรงนี้จะเป็นเส้นทาง ลัดเลาะขึ้นภูเขาไปครับ เพื่อที่จะไปโผล่เข้าสู่เขตจังหวัดลำปางนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเพื่อนๆก็ใครอยากจะเล่นโค้งชอบโค้งเยอะๆก็ต้องที่นี่แต่ถ้าใครไม่ชอบโค้งก็จะแบบว่าเมาโค้งนิดนึงครับทุกคนโค้งเยอะครับผมแล้วก็เป็นเลนสวนกันฮะ สองเลน เส้นนี้รถ10 ล้อจะเยอะนะครับผมโอ้โห10 ล้อขึ้นมาทีก็ขวางเลนหมดเลยฮะตรงนี้ก็แนะนำเพื่อนๆอย่าใช้ความเร็วเยอะเลยฮะดูดิเห็นไหม10 ล้อเยอะครับ10 ล้อเยอะเราค่อยๆไปฮะหูตาต้องไวฮะสติต้องดีนิดนึงทางนี้นะถนนไม่ใช่ครูครับผมอย่าเรียนรู้ด้วยความเร็วฮะท่านผู้ชม โอเคฮะเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราก็ลงมาจากภูเขาเส้น ลีแล้วครับผมตอนนี้เราถึงเถินแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหมายเลข1เพื่อยิงตรงเข้าจังหวัดตราดแล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะตลาดมูเซอร์กันนะทุกคน เอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงตัวจังหวัดตากแล้วครับผม เอ้ยไม่ใช่สิถึงตรงอำเภอบ้านตากนะครับผมเที่ยงครับผมอยู่ตากแล้วฮะตากอีก20 กิโลเมตรกำแพงเพชร89 กิโลฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงตัวจังหวัดตากแล้วนะครับทุกคนนี่ฮะ เดี๋ยวเราต้องตัดไปสู่กำแพงเพชรนครสวรรค์นะ จ๊ะเอ๋ตรงนี้เราก็ถึงตรงแยกแม่สอดแล้วนะครับผม ที่ขามาเราเข้าทางนี้ครับผมขากลับเรากลับอีกทางนึงฮะเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นตลาดมูเซอร์นะครับผมที่แยกออกมาจากตรงเส้นแม่สอดนะตรงนี้ก็ของฝากเหมือนกันทุกอย่างฮะเพื่อนๆที่จะกลับบ้านเดินทางล่องกลับบ้านแนะนำให้แวะฮะผลไม้น่าจะเยอะครับทุกคนตรงนี้บางจื้อซื้ออะไรครับ
ซื้อสตอครับ
ของฝากใช่ไหม
ใช่จะเอาไปผัดกินครับ
นี่มันสตรอเบอรี่
เอ้าคนละสตอเหรอ
นี่ คนละสตอ
โอ้ตายเลย
ที่นี่จะมีของฝากเยอะนะจ๊ะนี่ องุ่นไร้เมล็ดเกรดเอออสเตรเลีย
ได้ของออสเตรเลียครับ
อ๋อ โอเคครับอันนี้ไร้เม็ดอันนี้ก็ไร้เม็ดนะครับ
ไลฟ์ไม่หมดเลยครับลองทำดูได้ครับ
อ๋ออันนี้ขายไงครับ
กิโล350ครับมันเป็นไลฟ์เม็ดครับตัวเนี้ย
โอเคครับ
มาจากเครื่องบินนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่มาทางเรือ
ลองไหม บาง หวานเจี๊ยบจากออสเตรเลียแล้วฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับทุกคนจุดหมายของเราอีก150 โลนะครับผมช่องเย็นเจอกัน เพื่อนๆครับผมตอนนี้เราถึงตัวอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวขวาแยกข้างหน้าครับผมแยกนครชุมนะครับนี่ฮะทุกคนเราเลี้ยวขวาแยกนี้เพื่อมุ่งหน้าที่จะไปอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ ตอนนี้จะบ่าย 2แล้วนะครับเพื่อนๆอากาศตอนนี้แดดแบบ แดดดีเลยฮะทุกคนร้อนนิดนึงฮะ แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วคาดว่าน่าจะอยู่เหมือนกับคนละโลกกันนะครับ บนช่องเย็นรู้ๆกันอยู่ว่าเย็นเจี๊ยบนี่ครับเพื่อนๆก่อนถึงคลองลานนะครับจะมีปั๊มปตท.อยู่ท่านเพื่อนอยากเติมน้ำมันก็ตุนกันตรงนี้ไปเลยนะครับทุกคน ช่องเย็นอยู่อีกประมาณสัก60 โลนะแต่มันจะผ่านคลองลานข้างหน้ามีตลาดเดี๋ยวเราจะไปหาเสบียงตรงที่คลองลานนะ โอเคไปกันต่อครับเพื่อนๆมุ่งหน้าสู่ คลองลานเพื่อหาเสบียงนะตรงนั้นจะมีตลาดก่อนขึ้นไป อุทยานแห่งชาติแม่วงนะตรงนี้เราก็ถึงตลาดคลองลานนะถ้าเราเลี้ยวขวาไปเราจะไปตรงอุทยานแห่งชาติคลองลาน ที่น้ำตกคลองลานนะครับ แต่เราจะตุนเสบียงกันหาเสบียงกันตรงนี้ครับนี่แหละที่เราจะตุนเสบียง โอเค เพื่อนๆฮะตอนนี้เราอยู่ตรงตลาดคลองลานนะ แนะนำให้เพื่อนๆซื้อเสบียงจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับของกินมีเยอะแยะข้างในนี้โซนนี้ก็จะเป็นพวกกับข้าว เนี่ยไส้กรอกทีเด็ดเลยนะเอาไส้กรอก
50 ลูก
อ่ะโอเค50 บาทแหนมลูกเท่าไหร่จ๊ะ เอา5 ลูกจ้าไปเราได้เสบียงแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องเย็นละใครบอกว่ามอไซค์ลำบากก็ดูเดี๋ยวมีทุกอย่างขนไปได้หมดไอ้ปื๊ดเป็นรถเสบียงเวลามาทริปเราจะแบ่งหน้าที่กันครับทุกคนพี่ก๊อฟพกเครื่องครัวพี่คอนพี่บังพกเครื่องนอนส่วนรถผมไอ้ปื๊ดพกเสบียง น้ำมะตูมไม่ต้องพูดถึงห้ามขาดนะ
ในนี้นี่ไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่
มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำมะตูมเบื้องหน้าของเรานั่นแหละฮะคือช่องเย็นหรือจะเป็นช่องฟิตหรือจะเป็นช่องอะไรต้องไปลุ้นไปดูด้วยกันฮะเพื่อนๆจุดหมายของเราเหลืออีกแค่47 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เวลาบ่าย 3แล้วครับตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนเข้านะครับผมถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนนะตรงนี้จะต้องเสียค่ารถค่าคนนะครับผมเพื่อเป็นค่าเข้านะครับผมเดี๋ยวเราจอดลงทะเบียนจ่ายเงินจ่ายทองตรงนี้ก่อนนะครับผม จะขึ้นไปช่องเย็นครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราต้องโชว์หลักฐานการฉีดวัคซีนก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคน อันนี้ครับ
เนี่ยคนเที่ยวเขาก็จะเข้าใจเนาะ
นี่ฮะทุกคนตรวจหมอพร้อมบัตรประชาชนแล้วก็เสียค่าเข้าคนละพร้อมรถนะ60 บาทก็ค่าคน40ค่า มอไซค์20 บาทฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นมาช่องเย็นกันต่อครับ เย้เราได้เข้ามาแล้วครับผมขณะนี้เวลา บ่าย 3:30นะเวลานี้นะครับผมถ้าใครจะเข้าไปแล้วกลับเขาไม่ให้เข้าแล้วนะครับผมหมดเวลาแล้วแต่ถ้าเข้าไปค้างแรมสามารถเข้าได้อยู่ครับผมยัน 6 โมงเย็นนะครับได้กลับมาที่ที่เราเคยมาก็เหมือนได้กลับมาบ้านเก่าอีกครั้งฮะทุกคนเส้นทางครับผมช่องเย็นสำหรับคนที่เคยมากันแล้วก็จะรู้ๆกันอยู่ว่ามันสดชื่นมากฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองตามรอยพวกเรามาได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจุดหมายต่อไปเราต้องไปเสียค่ากางเต็นท์ข้างหน้าครับผมตรงที่ทำการอุทยานครับผมไปอีก8 กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆระหว่างทางก็จะเป็นเส้นทางโค้งไปเรื่อยๆนะครับทุกคนโค้งเยอะนิดนึงก็ตามสไตล์ขึ้นเขาแล้วครับแต่ถนนดีครับเพื่อนๆที่ผมมานี่ก็คือวันที่ 20 ธันวานะครับผมช่องเย็นเขาเพิ่งเปิดให้กางเต็นท์เมื่อวันที่ 13 นะครับผมเราก็เลยอยากจะมากางดูฮะ เพราะเป็นปีแล้วหลายปีแล้วที่ไม่เคยได้กลับมากางช่องเย็นเลย ก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงตรงนี้ว่าอากาศมันดีแล้วมันอยู่ใกล้ๆกรุงเทพด้วย ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูเลยอัปเดตกันเลยครับผม นี่ฮะทุกคน เราจะถึงตรงที่ทำการอุทยานนะครับ เราจะดึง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 แล้วขึ้นช่องเย็นไปเลยไม่ได้เดี๋ยวเราจะลงไปจ่ายเงินทางนี้ก่อนนะทุกคน นี่คิดถึงจังเลยตรงเนี้ย ก็เคยสัญญากับตัวเองอ๋ออยากจะมาให้ครบสัก5 ครั้ง นี่เดี๋ยวเรา จ่ายเงินก่อนฮะ ที่ทำการอุทยานนะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเพื่อนๆต้องเข้ามาจ่ายเงินตรงนี้ก่อนค่ากางเต็นท์นะครับผมถึงจะขึ้นไปข้างบนได้นะโอเคครับเพื่อนๆไอ้ก๊อฟค่ากางเต็นท์เท่าไหร่ตรงนี้
30 บาท
ตอนนี้ช่องเย็นกางได้แต่ขุนน้ำเย็นกางไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็แต่ช่องเย็นเต็มฮะเพราะเรามีนัดกับพี่บาสมันด้วยเราก็เลยตัดสินใจนอนริมทานมีจุดกางเต็นท์อยู่อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูกันไปหาที่นอนกันเสียดายอดนอนช่องเย็นก็เรามาช้าไปฮะช่องเย็นตอนนี้เขาสามารถรับได้แค่วันละ60 คนนะครับนี่เราก็ผ่านด่านตัวนี้ไป เขาก็มีจุดเนี่ยเลยตรงนี้ไปมีจุดกางเต็นท์อยู่นะครับผมริมทานเขาว่างั้นนะอยู่ตรงริมถนนเลยเราไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วฮะเราจะทิ้งพี่บาสแล้วขึ้นไปกางเต็นท์ช่องเย็นเสพบรรยากาศและให้พี่บาสนอนตรงนี้ไม่ได้ฮะนี่ เอาเด้เราขึ้นช่องเย็นไม่ได้เราก็นอนตรงนี้ก็ได้ ริมน้ำไปเลยแล้วช่องเย็นค่อยเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้แล้วกันนอนนี่แหละ แจมเลือกเอาเลยนอนกันตรงไหนฮะเดี๋ยวเราหาที่หลับที่นอนหาเหลี่ยมสวยๆนะ นอนกันพักผ่อนให้ชื่นใจ อ๋อริมน้ำโถโอเค เยี่ยม เฮ้ยตรงนี้ก็แจ๋วนะว่าไงเพื่อน อะไรอะหิ้วอะไรมา
ของฝากจากยับเละ
เอาฝากผ่านคลิปไปแล้วกัน <laughs> ว่าดูสภาพไม่พรุ่งนี้อีก
ไม่เป็นไรถึงเน่าก็เอาไป
เอาไปทำน้ำหมักว่างั้น <laughs> แล้วพรุ่งนี้เราต้องเจอแดดอีกว่าเหี่ยว
ปล่อยมัน
วันนี้เรานอนจะอยู่ตรงไหนครับ
ริมทาน
ริมทานอะจุดกางเต็นท์ริมทานนะก็ริมทานจริงๆอะข้างล่างก็คือเป็นน้ำไหลลงมาเดี๋ยวเรา Camping นอนกันที่นี่เนาะ เพราะพี่บาส
เดี๋ยวพี่บาสจะนอนที่นี่คนเดียว
นอนกันนี่เราก็ไม่เอานะเดี๋ยวตอนเช้าค่อยขึ้นมาดูวิวให้เพื่อนๆเห็นแล้วกัน
ใช่
ช่องเย็นกับโมกุจูน้อย
โมกุจูน้อยนี่กี่กิโล
ก็เป็นระหว่างไม่แน่ใจว่ากี่โลแต่คืออยู่ระหว่างทางนี่แหละ โอเคไปกางเต็นท์
บรรยากาศดีวันนี้จะเดี๋ยวโดดน้ำตุ้มตั้ม
นู่นไอ เล่นน้ำแม่มเลยทั้งนั้นนะ
ใช่
เอาไงพี่คอนเราเอานอนตรงไหนครับ
ใช้คำว่าเรากับกูด้วย
นี่กระเต็นท์ผมพังอ่ะพี่คอนก็จะไม่ให้ผมนอนชิวหรือ
เอาใจกูได้ดู
ข้างล่างก็ได้ข้างล่างก็ได้ฟังเสียงน้ำนอนหลับดี
ดูให้ดู
ได้ไม่ได้ยินเสียงกล
ดูไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นแหม
ง่วนง่วนง่วนนี่
กลาง
ง่วนเลย
ไม่พูดไม่จากับใครเลย
ไม่เอาละ
ทำทรงนี่ทำทรงนี่ทำเป็นสายพ็อปเยอะแต่พอเก็บของก็ทำเป็นเร่ง
แล้วมึงคุยกับใครวะ
คุยคนเดียว
แล้วมึงพูดถึงใครวะ
ก็พูดถึงเฮียนู่นนะ <laughs> เจ๊บางคนยังไม่รู้นะว่าตรงนี้คือจุดกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดนะถ้าเราไม่เกิดการผิดพลาดเราก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้กางเต็นท์ได้มองผ่านเลยแต่ก็มีลำธารให้เล่นเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันพี่คอนเราเอาเหลี่ยมนี้นะตรงนี้คือเต็นท์ของเราแล้วก็ตรงนี้ก็ริมลำธารเลยฮะทุกคน พี่คอนครับที่หลับที่นอนเราได้แล้วนะ
ได้
นอนตรงนี้นะ
ที่นอนแหละนอนสบาย
ง่ายๆ มีคนบ้าอยู่คนวะ
เขาอยากได้เขากลัวได้ยินเสียงน้ำไม่ชัด
อ๋อ
หรือว่ากลัวเสียงน้ำกบเสียงคนมันไม่ได้ก็ไม่รู้นะ
มันนอนอยู่ตรงโน้นเนอะ ถ่ายรูปด้วย
อาบแล้วอาบแล้ว
เนี่ยนะเนี่ยถ้าช่องเย็นไม่เต็มเราก็จะไม่เห็นแบบนี้
ไม่ได้เห็นบางชื่อแบบนี้แล้ว
นะ ไม่เห็นบางจื้อแบบนี้หรอกเขาเป็นสายพ็อปไงเข้าใจไหมเพื่อนๆ แล้วเขาก็นั่งจัดพ็อปตรงนั้นอะยอมใจตัวเองว่าเอ้ยนอนช่องเย็นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
นอนแบบนั้นด้วยยอมใจไม่กลางไฟชีต
ดูเลย ก็ดูดิครับทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวพักผ่อนกันวันนี้
ตามมัธยาศัย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้นไปดูวิวสวยๆให้เพื่อนๆรับชมแล้วกัน
ได้แบบนั้นดีกว่า
นี่เดี๋ยวเราเล่นน้ำอาบน้ำกันตรงนี้เลยโอ้ยน้ำเย็นด้วย
โอ้ยเหี้ยเมีย
อะไร โหปังนั่งทำอะไรอ่ะ
นั่ง แอคท่าอยู่
อ๋อถ่ายรูปอะไรงี้เหรอ
โอ้โหแล้วก็ฟัง
อ๋อ โอเคไม่กลัวละนี่ก็คือข้างบน ชิวๆสบายๆ เล่นน้ำกันตรงนี้ บัง ใส่กับพี่คอนใส่เสื้อเหมือนกันเลยอ่ะ เอ้
status เดียวกันด้วยเปล่า
อุ้ย เสียงใครวะเสียงใครวะ สวัสดีน้องน้ำครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่บาส ตามมา
ตามมาค่ะ
ตั้งใจจะไปนอนที่ไหนนะ
ช่องเย็น
ออกจากบ้านตอนกี่โมงนะ
บ่าย 2
ก็ไหนก็เต็มพอดีมาถึง เดี๋ยวนี้เราก็มีพี่บาสมาเสริมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ขึ้นไปด้วยกันช่องเย็นวันนี้เราก็ Camping ของเราดีกว่าไอ้นี่เหมือนสูญเสียพลังงานเยอะ
ตามสไตล์ นั่นแหละกูอุตส่าห์นั่งเงียบๆไปนะ
โดบ
อุตส่าห์ไม่พูดไม่จานะ
พี่ก๊อฟ
ครับ
ทำอะไรครับ
ยำส้ม
เหมือนจะต้อนรับน้องน้ำกับพี่บาสนะ
เขาซื้อมาเขาอยากกิน
แล้วเองกินได้นะ
ผมก็ไม่เป๊ะยังผู้กองแล้วนะ เคยทำกินแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไร
เดี๋ยวถ้าหลังกล้องกูเห็นใครคายกูจะเขกกระโหลกให้ใช่ไหม
ถ้าให้ทำใหม่ก็ตีไม่ให้นะ
อันนี้ อันนี้ก็เรียกอะไรนะ
เกินแล้วตายคายแล้วรอดไอ้เหี้ย
ยำส้มจริงๆก็เรียกหมูมะนาวยำหมูแล้วแต่ รสชาติเปรี้ยวๆ
ไม่มีน้ำปลาไง
เค็มๆ
ใส่เกลือแทน
แตก
Good morning สวัสดีเช้าวันที่5ของการเดินทาง ใช่ไหมวะ
ใช่ครับคิดแตก
จิบแตก อ๋อไม่โดนนี่ของพี่บังนี่ พ็อปเยอะนะหมอนข้างด้วย
ได้ด้วย
ดูเด็แบบมอไซค์แบกหมอนข้างอ่ะด้วย
ตามไม่ได้
เฮ้ย
แตกดีนะแตกนอก
เราจะพกอะไรก็แล้วแต่เครื่องนอนพวกเราสำคัญนะ เพื่อการพักผ่อนที่เพียงพอ เช้าเราจะได้ลุยกันแบบเต็มอิ่มนะ
อุ่นอุ่นนอนอุ่น
ตอนนี้นะเราก็ อะไรนะ
ดีนะแตกนอก
อุ๊ยอุ๊ยนั่นแตกนอกนี่หว่า แต่ถ้าแตกในนะมึง
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยแตกไหนขึ้นมาแล้วมึงเอ้ย
เป็นเรื่อง อันนี้ที่เสียงดัง นี่น้ำนะนอนหน้าริมทานนี่เลย เดี๋ยวเช้านี้เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไป
ไอช่องเย็น
ช่องเย็นก่อนถึงช่องเย็นจะมีจุดชมวิวอยู่จุดหนึ่งชื่อว่าโมกูจูน้อย
คือน้อย
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันไปชมวิวเป็น ที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วก็นะส่งท้ายให้เพื่อนๆ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อฮะ เช้านี้ 8:50 17 องศาข้างบนน่าจะหนาวกว่านี้ ช่องเย็นไปเราเดินทางมาช่องเย็นกันฮะทุกคนลานกลางเต็นท์ริมทานนะตรงนี้นะ เพื่อนๆครับผมระวังช้างป่านะเมื่อกี้เราขับมาแบบต้นกล้วยเหมือนรอยมีช้างมากินอยู่นะครับ เนี่ยใช่ไหม ไม่มีกล้วยด่างเหรอวะกล้วยด่างอ่ะ <laughs> ระหว่างทางก็จะเป็นโอบล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่นะครับผม ขับมาอากาศเย็นๆยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่เหมือนเดิมครับผมบางช่วงบางตอนเป็นหินแบบเนี่ยเป็นกรวดอย่างเงี้ยครับทางโค้งบางช่วงถนนมันเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็ระมัดระวังนิดนึงฮะเห็นไหมเป็นกรวดเป็นหินเป็นทรายเวลาเข้าโค้ง พลาดแน่นอนอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับเพื่อนๆเป็นอุทยานที่ มีความอุดมสมบูรณ์มากเพราะ มีเสือโคร่งเยอะมากฮะที่นี่นะตรงนี้คืออีกหนึ่งจุดชมวิวครับทุกคนที่แบบว่าต้องแวะถ่ายรูปกันหน่อยนะจุดชมวิวกิ่วกระทิง ตรงนี้นะฮะ ที่เราเคยมากับไอ้ขุนแล้วเราก็ตะโกนไปว่าที่รักตรงนี้แน่ ไปเดี๋ยวเราจะไปกันต่อตรงนี้เขาไม่ใช่ที่กางเต็นท์นะครับผมเป็นที่จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นกันต่อฮะจุดหมายต่อไปก็คือข้างหน้าน่าจะเป็นโมกูจูน้อยฮะเพื่อนๆลุยไปต่อไปต่อบางช่วงบางตอนฮะทางเป็นแบบนี้เพราะเมื่อหน้าฝนที่ผ่านมาช่องเย็นโดนน้ำป่าถล่มฮะนู่นฮะตรงนั้นแน่เลยที่เป็นร่องน้ำป่าลงมานะครับผมที่ทำให้ถนนพังแล้วเขา ต้องปิดถนน ปิดอุทยานไปพักหนึ่งเลยฮะความเย็นหน้ารถอยู่ที่17องศาแล้วครับทุกคนตอนนี้ตรงนี้คืออีกหนึ่งจุดชมวิวครับ ที่เพื่อนๆมาเพื่อนๆต้องถ่ายรูปกันนิดนึงฮะโมกูจูน้อยเดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปกันฮะ นี่ฮะ ทุกคนตรงนี้เขาเรียกว่าโมกูจูน้อย แต่ถ้าเป็นโมกูจูใหญ่มันก็จะต้องเดินกันหลายวันอะ เย็ดแก้ดูตรงนี้ฮะทุกคน โคตรสวยนี่ที่นี่แหละช่องเย็น สวยงามสวยงามเป็นไง ช่องเย็นอยู่ตรงนู้นขึ้น ขึ้นไปทางเนี้ยขึ้นไปทางนู้นทุกคนนี่เดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปกันกับเพื่อนๆตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดนะครับผมเป็นจุดชมวิวระหว่างทาง ไปกล้าเดินไปไกลเสียวไปบ๊ายบายถ่ายรูปโมกุจูน้อยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปช่องเย็นต่อครับทุกคน เอาละฮะท่านผู้ชมเราถึงแล้วฮะทุกคนตรงนี้แหละ ช่องเย็นช่องเย็น คนเยอะจริงฮะเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามและความเปลี่ยนแปลงของช่องเย็น ในปีนี้ก่อนนะฮะก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะถึงแล้วช่องเย็นนี่ฮะทุกคนตรงนี้คือ
ช่องเย็นครับ
คืออีก
มาถึงนะมาถึงนะ
มาถึงคืออีกหนึ่งจุดลานกลางเต็นท์ก็ตอนเราขึ้นมาตอนนี้ ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวได้ตรงนี้เดี๋ยวไว้เป็น signature เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนสวยงามเหมือนกัน
มีอะไรวะ
อ้าวเราต้องไปดูดิต้องไปดูความเปลี่ยนแปลงกันหน่อยเอ้า
นี่ไงพี่เบียร์อยากมาดูความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เหรอ
นี่แหละ
นี่ไงเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
แต่ก่อนจะเป็นที่มีป้ายอ่ะเพื่อนๆที่เคยมาจะรู้กันอยู่
อะไรนะสุดชายแดนกำแพงเพชรเหรอ
ประมาณนั้นเนี่ยอุ้ย
อุ้ยหมดเลยอ่ะ
โดนน้ำป่าเข้าไปไงเขาเลยปิดเส้นทางไง นี่เนี่ย
จบแล้ว
เส้นทางเนี้ยเดินสำรวจธรรมชาติไปได้ไงแต่ตอนนี้โอ้ยไปไม่ได้แล้วเพื่อนๆทุกคน เจอภัยธรรมชาตินะเอ้ยอย่าของเนี่ยตกไปดีกว่าเสียว ตรงนี้ก็คือจบแล้วฮะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นผู้พิชิตภูสวรรค์ก็ใครชอบแบบสายเดินอะไรเงี้ย ก็ลองขึ้นไปดูแล้วกัน แต่สำหรับผมไม่ใช่ไงตรงนี้ก็คือวิวของเราฮะช่องเย็นที่เขาเรียกว่าช่องเย็นก็ตรงนี้แหละคือช่องเย็นความเย็นความหนาวจะผ่านมาทางนี้
นี่ไม่ใช่ นี่มาพี่คอนเซ็ปต์เนี่ย
แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาที่มันสกัดความเย็นของลมไว้อยู่แค่ตรงนี้ไงคือลมมาลมปะทะเลยตรงนี้ก็คือป้ายใหม่ลานกลางเต็นท์ช่องเย็นแต่เรามาเรายังไม่เจอหมาไม้เลยฮะทุกคนปกติมาทีไรต้องเจอหมาไม้จะมาวิ่งเล่นตามเนี้ยเป็น
เด่นนั้น
signature อีกหนึ่งอย่างที่แบบมาแล้วจะเห็นหมาไม้นะครับบางเดี๋ยวเราไว้เจอกันทริปหน้า เราจะเดินทางไปไหนก็ request มาแล้วกันนะพี่บาส
ครับ
ตามมาก็ได้แค่คืนเดียวแต่มันใกล้ๆบ้านเรา
เมื่อไหร่ก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้ช่องเย็นไว้วันธรรมดาค่อยมา เฮ้ยไอคนนู้นหาวคือไม่นอนหรอครับ เดี๋ยวไว้เจอทริปหน้า
ปีหน้า
ปีหน้า ปีนี้ก็
See you next year.
ว่าครับพี่ครับมีอะไรพูดถึงเพื่อนๆไหมส่งท้ายปี
ขอให้โชคดีมีชัย
ขอให้โชคดีมีความสุขมากๆนะ
ขอให้ ใช่รักนะจุ๊บๆ
จุ๊บ
ไปแล้วป๋าไว้เจอกันใหม่นะครับ
บีเกตีอร่อยอร่อย
ไปแล้วทุกคนเจอกันปีหน้า
มึงไม่ได้สปอนเซอร์ละ ป่าต่อไป BKC จ้างป่าแล้ว จ้างป่า
ไปบ๊ายบายเจอกัน
See you
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
มือซ้นวะไม่ไหวไม่ได้
<laughs> กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งฮะ
ไปตั้งแต่ศอกเลย